หนิง ปณิตาอัปเดตเรื่องหย่า เดินหน้าฟ้องมือที่สาม ลั่นหลักฐานชัดมาก เดินหน้าฟ้องมือที่สาม หนิง ปณิตาที่หอบเพื่อนซี้ธุรกิจความสวยความงาม เพื่อนสาววุ้นเส้น วิริฒิพา พาตัวแทนครอบครัวเอวาสมดำไปฉลอง เก้า เดือน สี่แสนขวด พาเที่ยวสวิตฝรั่งเศส เจ้าตัวได้อัปเดตเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่า คือตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่มันจะเป็นข่าวอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะยังไง ให้มันเป็นเวของใครจะเข้าใจแบบไหน แต่สำหรับเราเอง เราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว และเราก็โอเคที่สุด การหย่าให้มันเป็นไปตามของเวลาของมัน คำตอบมันไม่สามารถพูดอะไรได้นอกจากลา มันจะเป็นคำตอบของมันเอง ซึ่งมันมีบทสรุปที่เป็นทางออกชัดเจนของทั้งสองคนแล้ว แต่วันนี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุด คือทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้น้องนิรินให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องความสัมพันธ์สามีภรรยา เราว่าไม่ต้องไปคิดตรงนั้นแล้ว ที่ทำหน้าที่แม่ให้ดี ณ วันนี้ก็ต้องทำให้เราเข้มแข็งและแข็งแรงด้วยเช่นกัน ดังนั้นวันนี้ทุกคนก็จะเห็นภาพของเราในแง่ของการทำธุรกิจมากขึ้น วันนี้ทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ลูกให้ดีที่สุดแค่นั้น ในส่วนของเรื่องการฟ้องหย่า ฟ้องร้อง ยืนยันคำเดิมว่าให้กฎหมายเป็นตัวดำเนินการจัดการดีกว่า เรื่องแบบนี้เราไม่ยุ่งแล้ว แต่ณวันนี้ศาลรับฟ้องแล้ว ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งศาลรับฟ้องแล้วที่เราได้ฟ้องในเรื่องของมือที่สาม พยานหลักฐานที่มีชัดเจนอยู่แล้ว เพราะเราไม่ใช่คนผิด บางคนอาจจะเข้าใจว่าเราฟ้องหย่า จริงๆไม่ใช่ฟ้องหย่า แต่เป็นการฟ้องบุคคลที่สามที่กระทำให้เกิดปัญหา แล้วถ้าสมมติเราพูดประโยคนี้ แปลว่าเราฟ้องบุคคลที่สองที่กระทำให้เกิดปัญหา ก็จะมีคำพูดตามมาในคอมเมนต์ต่างๆ ว่าแล้วทำไมถึงไม่จัดการคนที่อยู่ใกล้ตัว ตัวเราเอง ซึ่งอันนี้ก็คือวิธีการจัดการคนที่ใกล้ตัวเรานั่นเอง